สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากเว็บ yourghoststories.com กันนะคะ เป็นแหล่งรวมประสบการณ์เรื่องเหนือธรรมชาติเลย
ครับ เว็บนี้มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากคุณเบนเฟลเชอร์ที่อังกฤษค่ะ เกี่ยวกับบ้านกระท่อมเก่าอายุกว่า 200 ปีเนี่ยที่ครอบครัวเขา renovate ใหม่
โอ้โห200 ปี บ้านเก่าๆ นี่มักจะมีเรื่องเล่าอยู่แล้วนะครับ ยิ่งพอมีการปรับปรุงเข้าไปอีกเนี่ยมันน่าสนใจว่าไปปลุกอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
นั่นสิคะ เขาเล่าว่าพ่อแม่เขาปรับปรุงกันช่วงปี 1981 ถึง 85 เพราะบ้านร้างมาพักหนึ่งแล้วค่ะ คนสุดท้ายที่อยู่เป็นคุณยายท่านหนึ่ง
ครับครับ การรีโนเวทบ้านเก่าที่มีประวัติศาสตร์แบบเนี้ยมันเป็นฉากที่เหมาะกับเรื่องลึกลับจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ คือเดิมทีเนี่ยชั้นบนมีแค่2ห้องนอน ต้องเดินทะลุห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งพ่อคุณเบนก็เลยต่อเติมทำโถงทางเดินใหม่ เพิ่มห้องน้ำห้องนอนเข้าไปอีก
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนโครงสร้างไปพอสมควรเลย
ค่ะ แล้วพอครอบครัวย้ายเข้าไปอยู่ เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิด โดยเฉพาะกับป้าของคุณเบนที่มาจากอเมริกามาเยี่ยมพอดี
ครับ แล้วเจออะไรบ้างครับ
เรื่องแรกนี่เกิดช่วงกลางๆ ยุค 80 ค่ะ ตอนนั้นป้าเขานอนเตียงชั้นล่างในห้องเดียวกับคุณเบน คืนหนึ่งป้าก็ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงประตูห้องนอนเปิดเอง
ประตูเปิดเอง
ใช่ค่ะ แล้วประตูเนี่ยเป็นแบบกระท่อมเก่า มันมีสลักนะคะ ต้องกดที่จับด้านนอก ให้คันโยกข้างในมันยกขึ้น ประตูถึงจะเปิดได้
อ๋อ ครับครับนึกภาพออกประตูแบบนั้น มันไม่น่าจะเปิดเองง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ได้มีใครไปกดสลักจริง ๆ หรือว่าลมพัดแรงมาก
นั่นน่ะสิคะ ป้าเขาก็ว่าประตูมันเปิดออก แล้วก็ปิดเองช้าๆด้วย ป้าก็ร้องถามไปแต่ไม่มีใครตอบ ก็เลยพยายามคิดว่าเป็นลมไปก่อน
ๆ ครับ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ไม่จบค่ะ สักพักต่อมาป้าตื่นอีกรอบ คราวนี้เตียงสั่นแรงมาก
เตียงสั่นเลยเหรอครับ
ค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าคุณเบนแกล้งเพราะนอนเตียงสองชั้นกัน แต่พอมองขึ้นไป อ้าว คุณเบนหลับสนิทเลย
โหแล้วป้าทำยังไงครับ
ป้าก็เลยตะโกนออกไปเลยค่ะ ประมาณว่า ใครก็ตามหยุดเดี๋ยวนี้นะ แล้วเตียงก็หยุดสั่นทันที
หืม หยุดทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ น่ากลัวมาก ป้าแกไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังตั้งหลายปีเลยนะคะ
อืม ไม่แปลกใจเลยครับที่แกจะกลัวขนาดนั้น คือมันทั้งเสียงทั้งการเคลื่อนไหวทางกายภาพเลยนะ เกิดขึ้นซ้ำในคืนเดียวด้วย รายละเอียดเรื่องสลักประตูนี้ก็น่าสนใจ มันทำให้เรื่องดูมีน้ำหนักขึ้นไปอีก
จริงค่ะ มันดูไม่ใช่เรื่องบังเอิญง่ายๆ แล้วเรื่องมันก็มีต่ออีกนะคะ
อ้าว ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ หลายปีต่อมาเลยช่วงยุค 90 ป้าคนเดิมเนี่ยแหละค่ะ กลับมาเยี่ยมอีกครั้ง คราวนี้คุณเบนย้ายไปอยู่ห้องนอนใหญ่ด้านหน้าแล้ว
ครับ
ป้าก็เลยต้องไปนอนห้องเก่าของคุณเบนห้องนั้นล่ะค่ะ ที่ตอนนี้กลายเป็นห้องพักแขกไปแล้วอ่ะ
อ๋อ กลับไปนอนห้องเดิมอีกครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วคืนนั้นเอง กลางดึก ป้าตื่นขึ้นมา แล้วเห็นผู้หญิงใส่หมวกบอนเน็ต ยืนจ้องอยู่ที่ปลายเตียง
โห เห็นเป็นตัวตนเลยเหรอครับ ผู้หญิงใส่หมวกบอนเน็ต
ใช่ค่ะ จ้องมาที่ป้าเลย แต่ก็น่าเสียดายนะคะ คุณเบนไม่ได้เล่าต่อว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
น่าเสียดายจริง ๆ แต่การปรากฏตัวซ้ำในห้องเดิม โดยคนที่เคยเจอเรื่องมาแล้วเนี่ย มันน่าสนใจมากนะครับ มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่ ผูกพันกับสถานที่ตรงนั้น หรืออาจจะกับตัวป้าเอง
นั่นสิคะ มันดูเจาะจงมากๆเลยนะคะ ทั้งสถานที่ทั้งคนที่เจอ
ครับ ในเว็บ Your Ghost Stories ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็น อย่างคุณคิมเซาท์โอบอกว่าบ้านเก่าขนาดนี้เนี่ย ก็น่าจะมีพลังงานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างแหละ
อ๋อ แนวพลังงานตกค้างเหรอคะ
ครับ หรืออย่างคุณแจนิส ก็แนะนำว่าน่าจะลองไปค้นประวัติคุณยายเจ้าของบ้านคนก่อนดู อาจจะเจอความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องหมวกบอนเน็ตเนี่ย มันดูเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจน
น่าคิดตามเลยค่ะ สรุปแล้วเหตุการณ์หลักๆ ที่ป้าของเบนเจอในห้องนั้นก็คือ ประตูเปิดปิดเอง เตียงสั่นอย่างแรง แล้วก็การปรากฏตัวของผู้หญิงใส่หมวกบอนเน็ต
ครับ ทั้งหมดเกิดขึ้นในห้องเดียวกัน แต่คนละช่วงเวลากัน ห่างกันหลายปีเลย
การที่มีคนมาแชร์เรื่องส่วนตัวแบบนี้ในโลกออนไลน์ มันก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองความเชื่อหรือประสบการณ์ที่บางทีก็อธิบายยากเนอะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนเราพยายามหาคำอธิบาย แม้จะพิสูจน์ไม่ได้ก็ตาม เรื่องเล่าทำนองนี้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับบ้านกระท่อมเก่าๆเนี่ย ก็พบได้บ่อยในเว็บนั้นเหมือนกันนะ แสดงว่ามันเป็นธีมที่คนเชื่อมโยงกับเรื่องลึกลับได้ง่าย
ค่ะ อาจจะด้วยบรรยากาศเก่าๆ หรือประวัติที่ยาวนานของมัน
ครับผม
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยเรื่องนี้กัน มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจอยากทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะคะ
ครับ
จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับป้าของคุณเบนในห้องเดิมเนี่ย แต่เกิดขึ้นห่างกันหลายปี อะไรน่าจะเป็นคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดคะสำหรับปรากฏการณ์ที่มันดูเจาะจงกับสถานที่แล้วก็เกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้
อืม คำถามน่าคิดมากครับ
จะเป็นเรื่องพลังงานตกค้างอย่างที่ความเห็นหนึ่งบอกไว้ หรือว่ามันมีอะไรที่เชื่อมโยงกับประวัติของบ้าน หรือคนที่เคยอยู่จริง ๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจของป้าเองที่อาจจะอ่อนไหวเป็นพิเศษในสภาพแวดล้อมเก่าๆที่ไม่คุ้นเคย
เป็นไปได้หลายอย่างเลยนะครับ เป็นคำถามที่คงต้องให้ขบคิดกันต่อไปจริง ๆ ครับ